สวัสดีค่ะพบกับช่อง Two Zister ค่ะทุกคนแล้วก็กลับมากับการ recap นะคะ MyStandin EP ที่ 6 กับ 7 นะคะ วันนี้ก็จะ
รัดรวบ
รวบ 2 ตอนเลย เพราะว่ามันทิ้งช่วงมานานแล้วตอนนี้ EP 7 ก็คือลงไปเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นเราก็จะมารัดรวบ EP 6 กับ EP 7 นะคะ ไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคน
อืม
ก็หลังจากที่ไปดูมาแล้ว ความเดิมตอนที่แล้วย้อนไปหน่อยเผื่อบางคนอาจจะลืมแล้วก็เผื่อเธอกับฉันอาจจะลืมไปตอนช่วงของ EP 5 เนาะ
อืม
ว่าโจ จำเป็นต้องใช้เงิน ในการเอาไป เกี่ยวกับหนี้สินที่บ้านเนาะก็เลยคิดถึงเงินในบัญชีตัวเองแต่ทีเนี้ยถ้าจะเอาบัตร ATM น่ะ มันอยู่ที่ไหน
อยู่บ้าน
มันอยู่บ้านตัวเองก็ต้องไปขึ้นบ้านไปแบบไปงัดบ้านตัวเองอีก
แต่ดันแจ็คพอตจะไปเจอกับเจสันเพราะนั้น
ใช่ซึ่งซอนมาที่บ้านพอดี
เออมันมาได้ไงก่อนวะ
ก็
ไม่คือรู้ว่ามันแบบมันรู้ที่ซ่อนกุญแจใช่แต่คือมันมาทำไมก่อน
มันมีเหตุผลอยู่ว่าซอนขึ้นมาทำไมก็กลายเป็นว่าทั้งซอนกับพี่โจเนี่ยก็ต้องปะทะกันนิดหน่อยแต่ก็กลายเป็นว่าโจก็ออกมาได้แล้วก็หลบหนีไป
อืม เออถือว่าโชคดีไป
แต่มันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะว่าซอนเองก็ไปบอกกับพี่วุฒิเนาะว่าแย่แล้วโจรขึ้นบ้าน
มีคนงัดขึ้นบ้านพี่โจ
โจรขึ้นบ้านพี่โจ่
แต ทีนี้ก็รู้ถึงหูหมิงด้วยเพราะว่าหมิงตอนนี้เป็นผู้ดูแลบ้านหลังนั้นและการที่อีซอนขึ้นไปบ้านนั้นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั้นมีเลยว่าอีหมิงมันจะไม่โมโหอ่ะ
มันก็คงจะไม่ยอมแหละ
เออ
ก็แบบมีการ เตรียมจะหาแบบนักสืบมาทำการสืบค้นว่า มันเป็นใครมาทำอะไรมาแบบจะเอาอะไรที่บ้านไปหรือเปล่าซึ่งตอนแรกอะพวกเขาสงสัยกันว่าเอ๊ะ
มันเป็นการแบบปล้นหรือเปล่า
มันจะมาปล้นเอาอะไรหรือเปล่า
แต่พอเท่าที่เขาทราบเขาบอกว่า ไม่ได้มีการโจรกรรมของมีค่าอย่างอื่นเลยไปเลย ที่หายไปคือแค่
คูปองเงินสด
เงิน เงินสดนิดๆหน่อยๆและรวมถึงบัตรอะไรนะบัตรประจำตัวปะ ไม่ชัวร์เลย
เขาบอกว่าเป็นคูปองเงินสดอะไรเนี่ยแหละเฉยๆอะไรพวกนี้แหละ
เออแต่ไม่ใช่บัตร
มันของเล็กๆน้อยๆที่หายไป
ATM ไม่ใช่บัญชีด้วย ซึ่งหมายความว่าภารกิจนี้เฟลจ้ะ
ใช่แต่ก็กลายเป็นว่าด้วยความเฟลมันก็เลยเหมือนเหลืออะไรไว้ให้เล็กๆน้อยๆพวกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาจ้างทนายมาไป ตามตัวคนร้ายให้เจอแต่ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาหลังจากที่โจเนี่ยหนี
หนีกลับมาได้
จากบ้านตัวเองมาได้แล้วหนีจากซอนมาแล้วก็กลับไปที่บ้านเนาะ
อืม
เฟลเอาอะไรมาไม่ได้สักอย่าง
เอาอะไรมาก็ไม่รู้คือมันไม่ได้เอาที่มันตั้งใจไว้คือมึงไป
ก็แอบนอย คือแบบมึงไปทั้งทีอ่ะ
แล้วเสียเที่ยวมาก
กลับมาถึงบ้านก็แม่ก็รออยู่ที่โซฟาเนาะ
แต่ตอนนี้เหมือนว่าอาการมาจะทรุดหนักลงกว่าเดิม
มันเกิดบางอย่างขึ้นโจก็เลยต้องพาไปโรงพยาบาลแล้ว มีภาวะที่เรียกว่าอะไรวะ
เหมือนเท่าที่ตอนแรกได้ยินคือบอกว่าเลือดเป็นพิษ
ไม่ใช่หมอยังไม่อันนั้นหมอตรวจชันสูตร
มั้ง ไม่ จากครั้งแรกอะครั้งแรกที่เขาเช็คอะ
ยังไม่ใช่ไอ้นี่
หรือเปล่า
หมอบอกว่าแม่ อะไรนะภาวะ หัวอะไรนะปอด
ไม่ใช่ปอดติดเชื้อใช่ไหม
ไม่ใช่ปอดติดเชื้อว่าน้ำท่วมปอด
เออน้ำท่วมปอด
มีภาวะแบบว่าน้ำท่วมปอดซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้แม่เขาเนี่ยแบบมีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออก
แต่สันนิษฐานว่ามันมาจากไต
เกี่ยวกับไตเนาะ
ของแม่แต่ทีนี้ก็ต้องรอการแบบตรวจเลยต้องนอนอยู่โรงพยาบาล
หลายวันหน่อย
หลายวันหน่อย
ซึ่งโจก็ได้เล่าให้พี่วุฒิฟังแล้วว่าแม่ไม่สบายนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายก็แบบถ้ามีงานอะไรก็ให้ผมทำหน่อยนะผมก็แบบ
ต้องใช้ค่าใช้จ่าย
ตอนนี้ร้อนเงินจริงๆพี่วุฒิก็บอกว่าก็อยากช่วยก็เดี๋ยวมีงานอะไรก็จะยัดให้แล้วกัน
แต่จริงนะพี่วุฒิน่ารักมากเลยนะเพราะว่าเข้าใจไหมคือแบบ เห็นเขาบอกกูมีเงินก้อนหนึ่งนะมึงเอาไปแบบไปทยอยใช้เพื่อรักษาแม่มึงเหอะอะไรเงี้ยแต่บอกโอ๊ยพี่ไม่เอาผมเกรงใจอะไรเงี้ยมึงเป็นอย่างเงี้ยกูบอกเลยกูจะกราบพี่วุฒิเลยนะพี่วุฒิแม่งโคตรดีสุดๆเลยบอกเลยขนาดแบบเพิ่งรู้จักกับน้องแค่ไม่กี่เดือนอะแบบกูทำงานกับมันก็ยังแบบไม่ได้นานเท่าไหร่นะแต่คือกูแบบกูกับผูกพันมึงแล้วแบบกูถึงขั้นยอมแบบเอาเงินก้อนส่วนหนึ่งที่กูเก็บไว้อะเอาให้มึงเอาไว้ไปรักษาแม่มึงอะ ถามหน่อยปกติ
ก็แปลว่าพี่วุฒิต้องรู้สึกดีกับโจขนาดไหนอ่ะ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ ต้องการใช้เงิน ก็เลยกลายเป็นว่า
เข้าสู่เส้นทางลูปเดิมค่ะกับการวนไปเป็น stand-in ของไอ้ตรง
ใช่ก็ติดต่อกับพี่จอยไปเนาะบอกว่าขอลองไป cast บทพี่ตรงหน่อยซึ่งตอนนั้นเขาก็กำลังแบบถ่ายซีนกันอยู่พอดีเนาะ
แต่ที่จริงเกือบ fail แล้วเพราะเขาบอกว่าขอโทษนะคะน้องตรงแต่เราได้ stand-in ของพี่ตรงแล้วค่ะแต่กลายเป็นว่า stand-in ที่มา เหมือนมันจะแบบ cast ไม่ตรงใจพี่ตรงเขาสักเท่าไหร่กันเนาะ
โอ้ยแต่ตรงอะเรื่องมาก
แต่มีอันนึงที่กูอยากแบบไม่รู้ดิจะเรียกว่าขำหรือว่าแบบแอบเงินได้ไหม ที่มันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะ หมายถึงทั้งจากตรงอะไรนะออฟฟิศทำงานของพี่วุฒิใช่ไหมที่เรารู้จักกันออฟฟิศ
อ่า อ่า
ไปยันกองถ่ายของ พี่ตรงแล้วก็วกกลับมาโรงพยาบาลอะรู้สึกแบบเหมือนมึงเดินแล้วก็ถึงเลยไม่ใช่เลยนะแต่คือแบบเข้าใจได้อาจจะเป็นการ
มัน
translation แบบกล้องอะไรอย่างนี้เราอาจจะคิดไปเองแต่แค่รู้สึกว่าตอนที่ฉันดูมูดเนี้ย
อ่า เออ มันสควิตเร็วไปหน่อยใช่ไหม
มันแบบเหมือนมันแบบมันดูพุชเร็วไปหน่อยอะไรอย่างนี้กับการที่เดินทางไปที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เก็บไว้เป็นความสนุกในตอนดูแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเคก็ตอนเขากำลังทำการแบบว่าถ่ายซีนกันอยู่เนาะก็แบบขอพี่จอยเข้าไปว่าพี่จอย ผมอยากลองมา cast บทพี่ตรงหน่อยแล้วพี่ตรงเนี่ยพอเห็นโจวับแรกปั๊บ ก็บอกว่าสนใจและให้โจเนี่ยไปลอง
ไปเปลี่ยนชุดแล้วลองแสดงให้ดู
แสดงฉากเขาเรียกว่าลองแสดงฉากที่กำลังแสดงนี้ให้หน่อยดูซิว่ามันจะโอเคไหมซึ่ง มันก็ได้ผลดีแล้วตรงก็เลยบอกโอเคผมเอาคนนี้แหละคนเนี้ยเหมือนแล้วก็ตรงใจมาก
แต่มีอันนึงเหมือนเป็นการแขวะด้วยเขาบอกว่าอะไรนะ มันยังไม่โดนใจเลยเฮ้ยไอ้นี่ก็เป็น stand คนที่พอจะเนียนที่สุดที่เราจะหาได้แล้วนะ แต่ผมว่ามันยังไม่ได้อะไรเงี้ย คนแล้วแม่งไอ้คนที่แม่งเหมือนแม่งดันไม่อยู่แล้วอะ <laughs> มึง
เอ้า แล้วมึงแขวะไอ้ที่
เข้าใจไหมมันคือคำมันคือแขวะอะ
แล้วคือแบบเอ้า
ไอ้ที่เหมือนแม่งก็ไม่อยู่แล้วด้วยอันนี้
มึงจะไปแขวะเขา มึงจะไปแขวะเขาทำไมก็มึงเป็นคนไล่เขาไปเองไม่ใช่หรือไงวะเออ
ไม่ไล่ไม่พอมึงเป็นคนดับอนาคตเขาด้วยไอ้สัตว์
เออไอ้ตรงไอ้ห่า
เออ
นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นว่าบทนี้ผ่านแล้วโจก็ได้เล่นเป็น stand-in พี่ตรงในหนังเรื่องต่อไปของเขาเนาะ
เป็น stand-in แต่เรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูของ
ไอ้หมิง
อีหมิงและเลยนำไปสู่การที่ว่าหมิงบอกว่าพี่ตรง พี่พอจะเพิ่มบทอะไรให้ผมเข้าไปในเรื่องสักหน่อยได้ไหม
อืม
แล้วบอกได้สิเดี๋ยวพี่จะให้คนเขียนบทเพิ่มบทให้เราก็ได้มีซีนเข้าไปในเรื่องอีตรงก็บอกเลยแต่เข้าใจได้เพราะว่ารอบนี้อีตรงมันเขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์เนาะ
เขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์ เขามีเงินแล้วไง
ทั้งแบบอะไรนะ
เขียนให้ตัวเองเรื่องไปเลย
ทั้งเขียนเรื่องเองทั้ง ไม่เชิงกำกับแต่คือเหมือน feel แบบ
ก็เป็น editor ด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่า editor ดูกำกับเองแล้วก็แสดงเองเออ
อืม ก็ประมาณนั้นแหละแล้ว จากนั้นก็กลายเป็นว่าหมิงก็พยายามมาเข้าหาโจอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าแบบ
เออ ดูก็รู้
อะไรต่างๆนานาจน โจเองก็แบบ โอเคพยายามอยู่ห่างๆไว้ดีกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ทั้งที่หมิงอยู่ใกล้แล้วก็พี่ตรงมาอยู่ใกล้ๆแต่ก็แอบ
แต่
มีจังหวะที่แบบเหมือนเขาแบบคุยกันแบบหวานๆเนาะ ก็ดูแบบทรงเหมือนแอบหมั่นไส้นิดนึงด้วยนะหลังจากที่แบบไปถ่ายงานกันเสร็จใช่ไหมก็เป็นจังหวะกับที่หมิงเนี่ยไปรับโทรศัพท์ก็รับมาจาก
อืม
สายสืบเนาะ
อืม
ที่ว่ามีคนขึ้นบ้านไปแล้วเหมือนคนร้ายอ่ะถ้าจะรีบไม่ได้ทำลายหลักฐาน
เลยทิ้งร่องรอยไว้
น่าจะทิ้งร่องรอยไว้แล้วเดี๋ยวหมิงอ่ะบอกเดี๋ยวคืนนี้ผมจะเข้าไปเฝ้าบ้านให้ว่าดูแบบว่าจะมีใครมาทำลายหลักฐานหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้มาตรวจสอบ ซึ่งโจก็แอบได้ยินพอดีว่าแย่แล้วจะทำยังไงถึงจะไม่ให้หมิงอ่ะเข้าไปที่บ้านได้
แต่ด้านก็โจ๊ะกันที่ว่าไอ้คุณเลขาคิมแม่งก็เข้าเลขาจิมใช่ไหมเลขาจิมแม่งก็เข้ามาแล้วทำอะไรตรงนี้ครับ
แล้วเลขาจิม ซึ่งจังหวะนั้นก็เป็นการแก้สถานการณ์ที่
จังหวะ นรกมาก
นรกสุด
แล้วมันไม่ใช่แค่อะไรนะเลขาจิมนะทั้งหมิงทั้งไอ้ตรงทั้งคุณเลขาแม่งคือเข้ามามุงเงี้ย เข้ามามุงหมดคือโคตรเหี้ยเลย
ๆก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปด้วยว่า
ชวนไปปาร์ตี้กัน
เขาชวนไปปาร์ตี้กันก็พี่ตรงก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวไปกันหมดนี่เลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองซึ่งตอนที่ไปงานเลี้ยงเราก็จะได้เห็นว่า โจเนี่ยก็พยายามเข้าหาหมิงเนาะเพื่อที่จะหลอกล่อไม่ให้เขาเนี่ยกลับไปที่บ้าน
ไม่แต่คือเข้าใจเพราะว่า มันห้ามให้หมิงไปบ้านเด็ดขาดไง
เพราะว่าคืนนี้ตัวเองจะต้องเข้าไปทำลายหลักฐาน
ก็ถูกเพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยววันรุ่งขึ้นไอ้นักสืบมามันจะซวยแต่ถามว่าใช้วิธีไหนก็แม่งวิธีเดิมเนี้ยมอม
เออ หมอ
มอมให้มันเมา
เออ
มันไม่ใช่มอมให้มันคนเดียวมอมทั้งกง
ก็มอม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 คนอื่นก็กิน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 
สรุปทุกคนก็กินจนแบบเมารวมถึงอีหมิงด้วยแต่ก็นั่นแหละ
เมา ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเองต้องรับภาระแบกเอาหมิงอะกลับไปคอนโด
แบกอาหมิงกลับคอนโด
เออไปกันเลยค่ะ12 3คนเนาะ
เออ
แบกกันขึ้นไป
แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวมีช็อตขี้ตุ๊นิดนึง
อืม
และกูชอบมากความแบบว่าเลขาจิมบอก ไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับผมไม่รบกวนละบอกเดี๋ยวเลขาจิมเดี๋ยวก่อนสิมันช่วยผมก่อนอะไรเงี้ยแล้วคือแบบไม่สนใครด้วยแล้วเดินแบบหันหลังแบบตรงยาวแล้วก็ปิดประตู
อยากจะปรบมือให้เลยค่ะจิมมาก
ไปเลยอะอยากปรบมือให้เลยอะคุณรู้สถานคุณรู้หน้าที่ของตัวเองดี <laughs> นั่นแหละ
คุณรู้ว่าเจ้านายตัวเองกับเขากำลังจะแบบเหมือนแบบได้เข้าเข็มกันอะกูไม่ยุ่ง
แต่ แต่คือมันแต่มันไม่ใช่เชิงเขาได้เขาถึงขนาดนั้นคือมันเป็นเข้าใจหรอกว่ามันเมา
มันเป็นมันเมาแล้วแบบจังหวะล้มไงเขาก็เลยล้มทับมาแล้วแบบ แล้วก็คือกลายเป็นว่าอีน้องอ่ะมันเข้าใจว่าเออเป็นพี่โจเหรอพี่โจคิดถึงจังเลยแบบผมอยากอยู่กับพี่นะอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบมันจะสวีทหวานกันมันจะมีการแบบ
อืม เออ
อ่า
มันให้เราได้ดูปมว่าเอ้ยน้องยังคิดถึงพี่โจอยู่นะอะไรอย่างนี้เออ
แอบกุ๊กกิ๊กกันก็เลยนั่นแหละ อืม ก็พี่มันก็แบบโอเคน้องมึงสลบละหลับไปละแล้วก็เอาน้องมันไปนอนบนเตียงเนาะแล้วก็ออกจากบ้านไปเงียบๆอ่ะ
อืม ทีนี้เข้ากลับมาสู่ในหมวดอีกที่หนึ่งคือโรงพยาบาล
ข้ามมา ความจริง
ได้กลับไปเยี่ยมแม่สรุปผลวิจัยหมอตรวจมาแล้วเนาะว่าคุณแม่ของทานเป็นไตวาย และไม่มีทางรักษาหายโอ้โหแค่ยินแค่นี้มันก็เจ็บช้ำแล้วปะ เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหายคือเป็นตลอดชีวิตอะ
ทำได้อย่างเดียวคือแค่แบบ
ต้องมาฟอกไตใช่ไหม
ฟอกเลือด
เออฟอกเลือด
ฟอกเลือดไอเพราะว่าเลือดมีภาวะเป็นพิษด้วยก็ต้องมาฟอกเลือดทุก
ฟอกเลือดทุกอาทิตย์
เออทุกอาทิตย์แล้วก็แบบ
ต้องทำอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตอะ
อืม
โอ้แล้วคือเข้าใจไหมว่า
มันไม่ใช่อะไรที่แบบว่า น่าภูมิใจหรือว่าอยากทำนะเว้ยมันต้องไปโรงพยาบาลตลอดแล้วไปฟอกเลือดตลอดอะมันทรมานนะเว้ยทำอะไรก็ทำไม่ได้อะ
มันไม่ แถมไม่พออ่ะค่าใช้จ่ายสูงด้วยนะกับการที่ไปฟอกแต่ละทีอ่ะ
โอ้อยู่
มันรวมแค่ค่าแอดมิดกับอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ
แต่ที่แบบมีคนพูดมาให้ฟังใช่ไหมว่าไอเหมือนแค่ค่าฟอกไตอย่างเดียวไม่รวมอย่างอื่นอะ ราคาก็เกือบหมื่นแล้วนะ หรอต่อครั้งอะนะ
ที่เหมือนที่เหมือนเคยที่เหมือนเคยที่เหมือนได้ยินตอนที่อีคุณเลขาจิมเล่าให้ฟังตอนที่รายงานเกี่ยวกับผลตรวจของคุณแม่
ครั้งหนึ่งที่ไปทำมาเกือบหมื่นนะ อืม
ให้คุณหมิงฟังอ่ะบอกว่า แค่ต่อเดือนก็20,000แล้ว
อืม
ยังไม่รวมกับค่าอย่างอื่นด้วย
อืม
โอ้โหแล้วคือมึงคิดเอาดิต่อให้มึงบอกมีเงินทำงานมึงได้เงินได้เยอะก็จริงแต่มันก็ไม่พอ
อืม
เออแล้วจะไปหาเงินมาจากไหนอีกอะไรอย่างนี้
นั่นแหละ
เออ แล้วแน่นอนว่าระหว่างนั้นก็เป็นการเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่าง ตัวเองกับซอนเนาะ
แต่ว่าเราก็จะได้เห็นแล้วว่าจากตอนแรกอะที่ซอนแบบเห็นโจ ในร่างวินเนอร์อะ ครั้งแรกอะเขาดูจะไม่ค่อยชอบ
ดูไม่ค่อยชอบขี้หน้ากัน
ดูไม่ค่อยชอบโจสักเท่าไหร่ว่าแบบ เออทำไมมันเป็นอะไรทำไมเขาถึงดูทรงเหมือนเหม็นขี้หน้าหรือว่ายังไงสักอย่างดูไม่ค่อยถูกกันเลยจน ซอนก็มาเล่าให้ฟังว่าที่เขาอ่ะเหมือนจะไม่ชอบโจอ่ะไม่ใช่ว่าเพราะเขาเกลียดโจแต่เป็นเพราะว่าโจอ่ะ โจในร่างวินเนอร์เขาเหมือนทั้งนิสัยทั้งท่าทางหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับพี่โจคนเก่าของเขาที่เขาชอบ
คือเขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะแบบ ทำตัวเหมือนหรือเปล่าแล้วเขาอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้แต่พอมาคิดดูก็ไม่ใช่หรอกเราอาจจะแค่คิดไปเองแล้วพอบวกกับ
อืม
ก็น่าจะไปคุยกับพี่วุฒิด้วยแหละแล้วพี่วุฒิก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขามาปรึกษาเรื่องว่าแม่เขาป่วยแล้วเขาต้องใช้เงิน ก็เลย กลายเป็นว่าโอเคตัวเองกำลังจะทำ MV ก็เลยจะให้ อะไรโจไปเป็น นักแสดงประกอบใน
อ่า อืม
MV เขาด้วย
อืม
แต่ทีนี้มันไม่จบแค่ตรงนั้นเนี่ยสิมันดันว่า คุณหมิง
มันก็อยู่แถวนั้นพอดี
มันก็อยู่ตรงนั้นด้วยและคือเขาก็เห็นไงสรุปก็เลยบอกว่า มาเจอผมที่เขาเดินเลยไหมผมไม่ว่างอ่ะ เอารถไปดักหน้าเขาแม่งเลยแล้วก็เอาเขาขึ้นรถไปด้วยบอกเดี๋ยวผมไม่ส่ง สรุปไปส่งที่บ้านจริงด้วย แล้วทีนี้ก็อะไรนะสุดท้ายกลายเป็นว่า
หมิงมายื่นข้อเสนอให้
เออ
ว่าคุณมาอยู่อยากเป็นอะไรอยากทำอะไรอยากดังไหมอยากได้อะไรผมจะให้ทุกอย่างขอแค่คุณมาอยู่กับผม
คือแบบเอางี้ก็ได้กูจะเอามึงมาอยู่กับกูอะนั่นแหละ
แล้วโจก็ถามว่าเอ้าทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย ก็บอกว่า ผมอยากให้คุณมาเป็นตัวแทนของใครคนหนึ่ง
เนี่ยบอกเลยนี่คือประโยคที่กูเกลียดอีกแล้วเพราะเข้าใจไหม ผมอยากให้คุณมาเป็นตัวแทน
มันเป็นประโยคที่เกิดขึ้นในภาคหนึ่งแล้วไงแล้วเราแบบ เราเซนซิทีฟกับไอ้คำคำนี้นะเว้ยมาเป็นตัวแทนคนหนึ่งอ่ะ
ก็คือมันชัดเจนเลยว่ามึงเอากูมาแทนคนอื่นแต่ ในประโยคเนี้ยที่ฉันตอนนั้นกำลังคิดอ่ะ โจอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งที่เขาบอกว่าเอามาเป็นตัวแทนอ่ะคือหมายถึงกลับไปเป็นพี่ตรงอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือกูไม่เอาแล้วแต่ฉันคิดว่าที่จริงในความหมายของหมิงอ่ะเพราะว่าแน่นอนคนที่เห็นตรงหน้ามันคืออีวินเนอร์ใช่ไหมและคนที่พี่
อืม
ที่หมิงบอกว่าอยากให้เขามาเป็นตัวแทนอ่ะคือเป็นโจค่ะ
อืม
ก็คือให้มันเป็นโจเพราะว่าเขาเหมือนกันจริงๆนะทั้งแบบนิสัยพิรุธรวมถึงท่าทางและรวมถึงไอ้ routine เลยก็แล้วแต่อ่ะมันเหมือน
มันเหมือนโจมากๆอืม
โจมากอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เขามาเป็นตัวแทนเนาะแต่ทีเนี้ยแน่นอนพอได้ยินอย่างปุ๊บมีเหรอว่าโจเราจะพอใจเนาะเอาอีกแล้วเราไม่มีทางอ่ะ
ก็ไล่ตะเพิดไปเลยจ้าหนึ่งที
ไล่แต่เพื่อนกลับบ้านไปเลย
อืม
แต่ทีนี้พอมัน
ตั้งสติแล้วมานึกย้อนดู
ระเบิด ปี๊ด
เออจริงเว้ยเรา
ก็อย่างที่บอก
ก็จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆแล้วก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แม่เรารอด
คือเอาง่ายๆตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ก็เลย ขวางรถคุณหมิงเลยพร้อมกับยื่นข้อเสนอเลยค่ะว่า ขอ5 ล้าน เพราะว่าอย่าลืมว่าหนี้ที่แม่ไปยืมเท่าไหร่นะ
3 ล้านกว่าบาท
3 ล้านกว่าบาทผมขอ5 ล้านพร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง แลกกับชีวิตของผม1 ปี
เธอชีวิตโจหนึ่งปีอ่ะเธอคือแค่หนึ่งปีนะเว้ยบางคนคิดว่าชีวิตหนึ่งปีกับจำนวนเงิน5 ล้านแล้วก็ บ้านราคาจะหลักล้านหรือ10 ล้านอ่ะหนึ่งหลังอ่ะ มันอาจจะเทียบกันไม่ได้แต่พี่จะบอกว่าเวลาชีวิตคนหนึ่งปีมันมีค่านะเว้ย
ใช
เพราะว่าเหมือนหนึ่งปีอ่ะ
่
เขายอมที่จะแบบ
เสียอนาคตตรงนี้อาจจะดีขึ้นหรืออาจจะลงก็ได้แล้วแต่
เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าดีขึ้นหรือว่าลงแต่จะบอกว่า ชีวิตของเขาอ่ะหนึ่งปีจากเนี้ยจะเป็นของเขาอ่ะเขาสั่งให้ทำอะไรต้องทำจะไปไหนต้องไปคือไม่มีคำว่าไม่
ปฏิเสธ
ปฏิเสธไม่ได้อ่ะเธอเข้าใจปะคือเท่ากับว่าหนึ่งปีจากเนี้ยโจจะต้องทนทุกข์ทรมานอ่ะ
เออ เออ
จาก อะไรก็แล้วแต่ที่หมิงจะแบบจัดการทำให้เขาด้วยเออที่จะโยนมาให้เขาทุกอย่างเขาต้องรับให้ได้เว้ย
จะโยนมาให้อ่ะทั้งหมดเลย แต่นั่น
หนึ่งปีอ่ะ
แต่นั่นแหละก็อย่างน้อยแลกกับว่าปลดหนี้ให้แม่แบบรวดทีเดียวจบอย่างน้อยมีเงินก้อนไม่เหลือสักนิดนึงเพื่อให้แม่ไปรักษา
โอ้
สักละ2 ล้านหน่อยๆใช่ไหมเออ
อืมก็ประมาณนั้นอ่ะ
เออแล้วบวกกับมีบ้านที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สบายให้แม่หนึ่งหลังไปเลยอะไรอย่างนี้เออ
อืม ก็แบบแลกกับ ความทุกข์ทรมานตัวเองหนึ่งปีที่ตัวเองคิดว่าพอจะทนได้อะยังไงก็ทนได้อะกับหมิงอะเพราะว่าก็ตัวเองก็รู้อยู่ว่าหมิงนิสัยหรือว่าสไตล์ประมาณทางไหนใช่ไหม
อืม ก็ตัวเองรู้ไงว่าคนอย่างหมิงอ่ะเขาไม่ยอมเขาอยากได้อะไรต้องได้นั่นคือสิ่งที่เขาให้เลยก็คือเขาอยากได้กูงั้นกูก็จะให้มึงแต่แลกกับของที่กูต้องการอ่ะ
ก็น่าจะพอรับมือได้ อืม
ตอนนี้เออและนั่นก็เลยสู่ข้อตกลงของพวกเขาโดยทันทีเนาะ
อืม
เฮ้ย กูก็เอาจริงนะกูก็ยังไอ้ part นี้กูก็ยังแอบเกลียดอีหมิงอยู่ดีอ่ะบอกเลยนะ
อ่ะงั้นถามว่าซีน EP 6นะคะคุณชอบซีนไหน
อืม นี่ตอบยากค่ะเพราะว่ามันยังแบบซีนมันยังไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่อ่ะ
อืม
งั้นถ้าท่านจะเลือกสักซีนที่เขาจะเลือกเอางั้นช่างคงขอเป็นซีนที่แบบ
แต่ว่าน่ะ
อะไรนะ ซีนที่แบบนั่งคุยกับแม่ในโรงพยาบาลอ่ะ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นซีนที่ดูแบบ ทั้งเรื่องมาคือแบบตึงเครียดหมดอะแบบตึงเปี้ยเลยอะประสาทแบบประสาทแดกอะแต่มีแค่ซีนเนี้ยที่รู้สึกว่าเออมันแบบ โอเคสบายจังว่าแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะแบบ
มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้คุยกับคนที่เรารักได้คุยกับคนที่แบบ
เราได้คุยกับคนที่เรารัก เราได้แบบเอาปัญหาโลกแตกที่อยู่ในอกเราที่อุกไว้อะเอาทิ้งไปให้หมด
ห่วงใยอ่ะ
แล้วเรามานั่งคุยกับนะที่เป็นแบบจุด safe zone ของเราที่สุดอะนั่นคือแม่อะ
safe zone เนาะ อืม
ถึงจะรู้ว่าแม่ป่วยแต่คือบอกแม่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ยังไงว่ายังไงอะผมจะขอดูแลแม่เองแม่ดูแลผมมาตลอดแล้วถึงคราวผมดูแลแม่บ้างอะไรเงี้ยมือแล้วมันคือแบบมันเป็นแบบมัน
อืม
ทัชใจอ่ะอืมนั่นแหละ
เอาจริงนะฉันรู้สึกว่าฉันแบบ อุ้ยฉันแบบรู้สึกว่าโจเป็นคนดีมากเพราะว่าเอาจริงนะ คุณแม่ก็ไม่ใช่แม่โจจริงๆแต่เป็นแม่โจวินเนอร์เป็นแม่วินเนอร์
แต่แต่ แต่ถาม แต่ถามว่าทิ้งได้ไหม
แต่ทำไมเขาถึงแบบยอมที่จะแบบแลกชีวิตตัวเองอะ
ไม่แต่
กับความเป็นอยู่ของแม่คนนี้อะ
เออแต่เอาแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าคืออย่างแรกคือเรารู้ว่าตอนเนี้ยโจเข้ามาแทนที่วินเนอร์
อืม อืม
เพราะงั้น คือคุณแม่อาจจะไม่รู้แต่คือตอนเนี้ยลูกชายแม่ตายไปแล้วแล้วถ้าเขารู้ความจริงเขาอาจจะเสียใจแค่ไหนเพราะงั้นผมจะทำหน้าที่ตรงนี้แทนเขาให้เองและสองโจกำพร้าพ่อกับแม่มาตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยได้รับความรักตรงนี้จากพ่อและแม่เลยและจู่ๆเมื่อวันหนึ่งเขาได้รับความรักจากคนที่ชื่อว่า
อืม แม่
แม่ ที่เขาไม่เคยได้มาก่อนอะแล้วคือแม่คนนี้คือดีกับเขามากอะต่อให้จะแบบเจอเรื่องแย่ๆเรื่องเหี้ยๆแม่เขาก็ยังแบบ อะไรนะจะมอบความพลังบวกให้เขาเสมออะแล้วคิดเอาดิแบบแม่เขาอุตส่าห์เสียสละ2 ปีเนี้ยทำงานยอมเป็นหนี้เพื่อให้แบบรักษาตัวเองโดยที่ไม่มีวันรู้เลยว่าตัวเองจะตื่นมาเมื่อไหร่อะ แล้วพอตื่นมาแล้วกลายเป็นว่าแม่เขาจะต้องเป็นคนไปอะไรเงี้ยแม่เขาจะป่วยแล้วแม่เขาจะอย่างเงี้ย เรายอมไม่ได้ เราจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยแม่บ้างอะไรเงี้ย โอ้พอคิดอย่างงี้แล้วแบบมึงกูเลยบอกว่าถ้าสมมติโจมีแม่จริงๆนะ โจจะเป็นคนที่รักพ่อและแม่สุดๆอะบอกเลยแต่กลับกันพ่อกับแม่ต้องดีด้วยนะบอกก่อนอืม
อืม อืมโอเคส่วนซีนของฉันใช่ไหม ตอนแรกฉันแอบลังเลอยู่มันจะมีซีนหนึ่งกับอีกซีนหนึ่ง จะบอกว่ามันก็คือซีน ตอนปิดเรื่องก็คือตอนที่
อ๋อที่ยื่นข้อเสนอป่ะ
โจมาขวางรถไว้แล้วบอกว่าเออเงิน5 ล้านกับแลกชีวิตผมอ่ะ1 ปีแล้วมันก็จะลากยาวจนถึงตอนจบเลยนั่นแหละอันนั้นอ่ะคือชอบกับอีกอันนึงก็คือซีนที่
อืม
โจ กับซอนคุยกันในรถ
อ๋อ
ที่รู้สึกว่าตอนจังหวะที่เหมือนซอนได้เฉลยความรู้สึกของตัวเองกับโจว่าเออทำไมถึงไม่ชอบเขาใช่ไหมเพราะว่าเขาอ่ะเหมือนกับ พี่คนคนนึงที่เขาอ่ะแอบรัก มากๆแล้วเขาอ่ะ รู้สึกว่ากังวลใจที่เขาจะต้องแบบคุยกับคนคนนี้เนาะเพราะมันทำให้เขาว่าคิดถึงพี่คนนั้นมากๆเว้ยมันแบบเป็นการสารภาพความรู้สึกในใจอะที่เก็บเอาไว้2
อืม
ปีหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นอะเขาไม่มีที่ระบายเว้ย
อืม อืม
จนเขามาระบายให้กับโจฟังอะ
อืม
เออ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเอาเป็นของซอนก็ได้
โอเค
ซีนเนี้ยแหละก็เลยเรารู้สึกว่าเออชอบความแบบพี่โจเองก็แบบว่าเออเข้าใจแล้วสิ่งที่น้องต้องการ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันหรอกเขาแค่แบบเปิดรับฟังกัน
ว่าแบบเออไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นผมก็พอจะโอเคแล้วก็ขอบคุณที่คุณอยากช่วยผมก็เลยทำให้กันเป็นว่าน้องก็เปิดใจที่จะ
คุยกับพี่ดีๆอืม
คุยกับพี่แล้วก็ยอมช่วยเหลือพี่ซึ่งฉันคิดว่าการที่คุยกันในรถเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องอ่ะอาจจะชอบโจร่างวินเนอร์ก็เป็นได้
อ่า
ค่ะทุกคนก็จบไปสำหรับ part 6นะคะทุกคนเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูผัดเจ็ดกันต่อ
เราก็ไปดูที่ part 7กันต่อเลย